อยู่บ่นอ อ้าว <laughs> ไม่มีคนอยู่เลยพี่น้อง ให้ตายสิ ไปไหนหมด ไป สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้องวันนี้ อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ เสร็จแล้วครับ ลงเครื่อง หน้าเมนครับเรียบร้อยวันนี้ ก็เก็บเครื่องเสร็จแล้วแวะมาหาน้องสายันหน่อย แต่ไม่อยู่ โอ้ไม่ได้ล้างเลยรถ เขาทำถนนใหม่ครับ ขี้ปูน สวัสดีค่ะ
แต่ยังไม่อยู่
สายันไปไหน
ไปซื้อของเมื่อกี้เลยออกไปเมื่อกี้เลย
ซื้ออะไร
ไอเข็มขัด
อ๋อซื้อตรงนี้นะ
ซื้อตรงร้านป้า
โอ้ โอ้เจ๊เขียวจัดของบ่
เก็บของ
โอ
ไม่รู้อะไรมันอะไรตอนหยิบมันหลง
้ โอ้คอสวยด้วยนี่หน้าปล้นเลย อย่า ถูกหวยบ่
ถูกกินเต็มๆเลย
อย่า
แล้วเป็นอันถ่ายคลิปตั้งแต่เช้ายันเย็น
ทำใจอยู่ใช่ไหม ทำใจสองวันแล้ว
ลุ้นอะไรลุ้น
หยับจะนับ ซื้อเข็มกลัดสายอะไรใส่รัดสายให้ลิกนะ
เมื่อกี้ก็ สายไอ้สายสีขาวอ่ะ
แตก
แตกไปแล้ว
โอ้
สาย มันให้หนูรัดเมื่อวานหนูไปรัดอีกที่หนึ่งแล้วมันก็ไม่ มันก็ยังงอนเข้าไปตรงนั้นเองเลย
<laughs>
บอกมันก็บอกตรงนี้ตรงนี้หนูก็รัดตรงอีกที่หนึ่ง
งา แตกเลยว่างั้น
แต่อีกที่หนึ่งที่มันบอกให้รัดนั่นแหละหนูได้รัดหนูไปรัดที่อื่นนะ
อ๋อ โอ้นี่ใส่แล้วครับ โอ้นี่ไม่ใช่ต้องลดสายพานนี่ทีนี่
ไอ มันจะลองดูก่อน
อ๋อลองดูก่อนใช่ไหม
จ๋าว่าว่ากลัวมันไอ้นั่นนะ
ถ้า ถ้าเราโอเคก็จะเปลี่ยนสายพานใหม่
ถ้ารอบมันไม่ได้ก็ คือเปลี่ยนไอ้ใส่เบอร์ไอ้เป็นเบอร์สิบอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็ซื้อสายพาน
อันนี้มันสิบเท่าไหร่นี่สิบสองหรอ
จ้ะ
สิบสองนิ้ว
เดี๋ยวมันเสียเที่ยวอีก
มูเล่สิบสองนิ้วเดี๋ยวสายันบอกว่าจะลองดูก่อนเนาะ ไหนๆก็ยังไม่สายพานก็จะเปลี่ยนแน่นอนแหละเนาะ
นี่คืออาจารย์นี่แหละกินกำลังสตาร์ทเครื่องว่าจะลองเลย
แต่ ว่าเมื่อกี้นะ โอ้เสียดายดิเนาะ
สายแตก สตาร์ทเมื่อกี้แหละ
นะ
แต่มันเพิ่งจะออกไปร้านค้าเมื่อกี้แหละ
ไปซื้ออะไรนะ
จ้ะ
โอ้
ยังไม่เสร็จค่ะทำไมคะ อะไรอีกเยอะค่ะทำไมจ๊ะ
กระจุยเลยครับ น้ำมันกระจุยเลยไหนสายไหนแตก ผ้าเขียว
ไอ้สีขาวข้างล่างอ่ะ
สายสีขาว สายไหมนะ
สายใหม่นี่แหละ
เอ้าทำไมมันแตกเร็วแท้
นี่มันทุกคนทุกคนแล้ว
มันแตกไวแท้
มันไปถูกับสายพานไง
นะ
นี่ดู
โอ้
นี่
ไปโดนสายพาน
นี่
กำวีน
เนี่ยเห็นไหมนี่สายพานมันนี่มันไอ้นี่เลยมันแตกเลย
อ่า อืม
กีบอกว่ารัดตรงนี้ตรงนี้หนูก็เข้าใจว่าตรงนี้นี่หนูก็รัดตรงนี้
อ๋อ แล้วไม่ได้ดูว่าอันนี้มันติดสายพานอยู่
แต่ตรงนู้นแต่ตรงนี้เรา ไม่ไม่รู้ไง
อืม ติดสายพานอยู่
นั่นแหละ
แต่สายยาวซะด้วยนะ
นั่นแหละสายพานก็นี่ก็รัดเห็นไหมหนูสีน้ำเงิน
<laughs> อืม
สายพานแต่เราไม่ได้ว่ารัดไอ้ตรงกลางไง
อ่า
แต่ด้านข้างกับด้านข้างไง
อืม
พอคราวนี้ปุ๊บมันมันก็เด้งไปอ่ะพอมันก็เด้งมามันถูกับสายพานมันแตกเลย
โอ้
เส้นยาวเลยตัวนี้
เส้นยาวด้วยนะโอ้สามเมตรสี่เมตรสามเมตร
มันก็เลย ไอ้เส้นไปหามอเตอร์ที่นู่น
วันนี้ไปหาอะไรหามอเตอร์เลยบ่
หามอเตอร์ที่นู่นเลย
โอ้
นี่แหละกี้ถึงได้งอนเมื่อกี้ไป
นะ โอ้โหไม่ได้ลองเลยทีนี้ ต้องไปหา
ว่าจะสตาร์ท
สายมีขายบ่แถวนี้
ไม่มี
โอ้ แปลว่าต้องไปหาที่
ขนาดวันนั้นคุณยังไปคิดว่าตรงนั้นจะมีน่ะ ไอ้
นนแดงนะ
วัดโพเงินนั่นแหละวัดโพเงินว่าไอ้
ไม่มีแล้ว
นั่นแหละก็ไม่มี
กระสังอ่ะ กระสังมีเนาะ
ไม่เพียงสังก็แถวนั้นแถวนั้นก็ไม่มี
ไม่มีนะ
จ้ะวันวันนั้นคุณซื้อมาจากคนไทย
อ๋อคนใช้
จ้ะ
เออ กระสัง ไม่แน่ใจว่ามีไหม
ไม่รู้ว่าไม่มีหรือว่ามันหมดอย่างนี้นะวันที่เราไปซื้อ
<laughs> นะ
นั่นแหละ
โอ้เจ๊เขียว
พี่ก็เลยงอนเลย
งอนเลย แล้วไปซื้อสายรัดมารัดอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันจะรัดอะไรของมันเหมือนแหวนเอ้ยซื้อไอ้ตัวเข็มขัด
เข็มขัด
ว่าไปซื้อเข็มขัดมันว่าอย่างนั้น ก็เลยงอนบอกไอ้กี้รัดไอ้กี้เหรอ
พุ่งกระจายเลยครับ โน่นครับ มันไปเจอสายพานอ่ะเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เนี่ย นี่ครับไปถูกับสายพานเนี่ยเห็นเห็นรอยไหม มันไม่ใช่ว่าแรงดันดันแตกนะครับ <laughs> พอดีสายยันสตาร์ทเครื่องครับกะว่าจะลอง ลองตู้ลองวินใหม่ ทีนี้ก็
ไม่รู้มันจะไหวไหมว่ามันจะขึ้นไหม
ทีนี้ก็ <laughs> สายไอสายสายไฮดรอลิกนี่ไป
ยังไม่ทันได้ลอง
ไปโดนกับสายพานก่อนครับ แตกเลย แตกหนึ่ง โดนแกงแล้วหนึ่งเจ๊เขียว
ยังไม่ทันได้ลองเลย
<laughs> ยังไม่ทันได้ลองเลยรู้จะพี่รู้ว่าพี่จะมามั้ง ทำให้พังก่อนโอ้ อดได้คลิปเลยครับไม่ได้ชมตอนลองเลยนะ
ดูเพิ่งจะกดถ่ายคลิปยังไม่ถึงยังไม่ถึงห้าวิเลย
นะปู้เลยวะ
เพิ่งจะกดถ่ายปุ๊บพี่บอกว่ามันแตก
<laughs> อ๋อนี่ก็
ก็จะคิดว่าจะจะลองอันนั้นคือว่าพี่จะเอารถออกไปข้างนอกแค่มันกวาดตรงนี้นะ
อ๋อ
ฝุ่นมันมาที่ลมมันแรงฝุ่นมันมาแล้วจะกวาดออก
อืม ไม่ได้ลองเลยทีนี้
ลองก็ไม่ได้ลองกวาดก็จะกวาดยังไงล่ะนี่เนี่ย
งั้นก็ โอ้งั้นก็แปลว่าต้องไปหาซื้อสายก่อนเนี่ย
นั่นแหละไม่รู้จะพาไปซื้อวันนี้เลยไหมไม่รู้
ไปวันนี้เลย จะได้เสร็จ
จริงมันบอกให้หนูรัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานหนูก็ไปรัดไอ้ตัวนั้นไง
นะ อ๋อรัดไอ้ตรงเสา
นั่นแหละก็ฝั่งแล้วก็ฝั่งนี้
อืม
พี่ก็เลยบอกว่านี่แหละบอกให้รัดตั้งแต่เมื่อวานแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็เราได้ยินว่าตรงนี้เราก็เข้าใจผิดว่าตรงนู้นไง
<laughs> อืม
ก็เลยรัดตรงนู้น
โดนบ่นเลย นี่แหละปกติ โอ้โห โอ้ถ้าถ้าสายไม่แตกนี่ผมมานี่พอดีเลยนะ
พอดีอ่ะ
เออ
ก็
ได้ลองพอดีเลยนะ
มันขี่ออกไปทางนี้นู้นพี่ขี่มาพอดี
นะ
หนูเห็นรถพี่มาเออหนูเห็นรถพี่มาปุ๊บมันขี่ออกไปพอดี
แตกแล้วไปเลยนะ อ๋ อ
ขี่ออกไปปุ๊บรถพี่ก็มาพอดี
อืม เสียดายด้วยเนาะ
ไม่งั้นเนี่ยมาพอดีเหมาะเจาะเลยเอารถออกเลยเนี่ย
กะ เออ กะจะได้ดูช็อตเด็ดหน่อยตอนสายแตกอะ <laughs>
พี่พูดนี่ใส่สายน้ำมันใส่สายน้ำมันแตกบ้าง
โอ้ มันเม็ดเท่าไหร่นี่ หมดหลาย หลายร้อยอยู่เด่นเนาะ
จ้ะ แต่มันไม่แพงเท่าสายดำ
แต่ถ้าสายดำมันมันนานมันจะมันจะจะแตกอะถ้าเดิน
สายดำถ้ามันโดนมันก็ไม่แตกเนาะ
นั่นแหละโดนสายพานนี่กว่ากว่ามันจะ
แต่มันแพงไงพี่ก็เลยเอาสายนี้
นั่นแหละมันแพง แต่ถ้าสายขาวถ้าโดนสายนะเอ้ยสายโดนสายพานอะไรนิดเดียวมันก็แตกแล้ว
นี่ถ้าเอาถ้าเอาสายดำก็จากนั่นมานี่ก็สามพันกว่าสามพันหก
นั่นแหละ
สามหกก็สามพันแปดนี่แหละ
สองสามพันเกือบสี่พันเลยเนาะ
จ้ะ
เออนี่จากนี่ดินี่ ไหนอะ
เนี่ยเหมือนไอ้ไอ้สองเส้นนี่ไง
นี่จากปั๊ม จากปั๊มตัวเนี้ยไปหามอเตอร์นู่นแล้ว มอเตอร์ข้างหน้านะครับชุดปั่นตู้อะ
ขนาดสองเส้นนี้ก็
ประมาณสามเมตรกว่านี่
จ้ะ
สามเมตรกว่าเกือบสี่เมตรแล้วนี่นะ กระจุยเลยพี่น้อง
เลยบ้าไอ้สายขาวเลยบ้ามันประหยัด
หมดน้ำมันไปอีกทั้งหนึ่ง <laughs>
นี่เฉพาะไอ้แค่ตอนนี้ก็บอกไม่รู้ว่าไงสรุปไอ้กระบอกนี้ก็ไม่รอดแล้วมั้ง
อืม ทำไม
เห็นที่ว่าก็ไอ้นั่นเหมือนกัน
หืม
เห็นสัญญามันว่ามันก็ซึมเหมือนกัน
น่ะ
จ้ะตอนที่มันเอาลงอ่ะมัน มันมันยิงออกมาเลยนะตอนที่ว่าเอา
อ๋อ โอ้ งั้นก็ต้องเปลี่ยนกระบอกใหม่อีกบ่
เรียนว่าเปลี่ยนซีนเอา
หรือว่าเปลี่ยนซีลเอา
จ้ะ
เปลี่ยนไอ้ตัวนั้นเลยอีกตัวหนึ่งน่ะ
นี่ไอ้ตัวนั้น
เออไอ้ตัวนี้มันเป็นรอยเด เนี่ย
นั่นแหละ
ไอ้ตัวนั้นมันไม่เป็นรอยด้วยเนาะ
อีตัวนั้นแบบ พุ่งเลยเมื่อวานน่ะ
นั่นแหละถอดซ่อมตัวนั้นไม่ดีกว่าบ่
แต่มันว่าจะซ่อมไว้ทั้งสองเลย
อ๋อซ่อมไปทั้งสองก็ดี
จ้ะซ่อมไว้แบบกัน
อืมเวลาตัวไหนมีปัญหาก็จับเปลี่ยนได้เร็ว มาแล้วบอกนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
<laughs>
ดูที่หน้าวะ
โอ้ดูสีหน้าสิ ให้ตายสิ
มาถึงมาดูตะกี้จะบ่นเลยนะ
บ่นเลยเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยไว้ก่อนเลยเจ๊เขียว มาถึงนี่พี่ดูว่าเนี่ยไอ้รัฐตรงนี้ไม่รัฐเออใช่ไหม
โอ้ยบอกเดี๋ยวมันจะบอกให้มารัดตั้งแต่เมื่อวานมันบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ เออ คอยดูนะว่าจะตามที่เจ๊เขียวคิดไว้หรือเปล่า ผมบอกให้รัฐมาแล้วไอ้รัฐไง เดี๋ยวคอยคอยดู เอ้า มาแต่ไหนลูกเป้ โอ้นี่ได้ถือกระเป๋าตังค์เว้ย <laughs> ฮะ ทำไม
นู่นสายยาวนี่มันแตก
โน ทำไมถึงเตกอะ
โดนสายพาน
โดนสายพาน
ครับ
โอ้กำเวียนเลย
สายยาวเลยนี่สายยาวจากมอเตอร์นี่แหละไปนู่นเลย
นะ โอ้ไอ้สั้นไม่แตกแตกกันยาวอีก
นั่นเลย เหนื่อยเลยนี่
เท่าไหร่นี่ยาวนี่
ไม่รู้เลยเม็ดละเท่าไหร่ โอ้ยอมเลยน้ำมันกระจายเยอะเลย
<laughs>
ดู
อ๋อสตาร์ทจะลองว่ะเมื่อกี้
เต็ม ครับก็จะนั่นเฉยจะลองดู บอยรัดน้ำยอมรัดนี่นะเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกิน
เดี๋ยวก่อนรัดตรงไหน
ไม่จำเลย
รัดอันไหน
เนี่ยรัดให้มัน หนีบอยู่ในเวลานั้นมันมันก็เด้งขึ้นไปถูสายพานยาว
อ๋อ เออเออ ถ้ารัดถ้ารัดกับไอ้สีดำมันไม่เด้งเนาะ
ครับ
อืม
เหนื่อยโอ้
แถวนี้ไม่มีอีกเหรอ ต้อง
มี
ต้องไปไหนคนชัย
เมือง
ไปเมือง
คนชัย
อืม
ไปเยอะเลยตรง ปั๊ม ปั๊มยกคอนั่นก็อะไรเยอะเลยรั่ว
รั่วด้วยป่ะ
หยดติ้งๆเลย
โอ้ ทำไมรั่วแรงแท้
เพราะว่าน้ำมันปั๊มยกคอทางตรงตูดนั้นมอที่ไหนได้นี่ตรงนี้กระจายไปตรงนี้เต็มเลย
อืม อ๋อกระจายไปที่นู่น
นั่นเลย
ไอ้ปั๊มตัวปั๊มนี่ไม่ได้ไม่ได้รั่วป่ะ
น่าจะรั่วอยู่
อ๋อ โอ้ต้องไปถามซื้อช่างน้อยแล้วนี่ ช่างน้อยเขามีอยู่ในตัวหนึ่ง
แบบนี้ไหม
อันใหญ่อยู่นี่ แต่มันไม่ใช่ว่ามันเป็นบูทยาวมาอย่างนี้นะมันเป็นแค่
อันนี้เปลี่ยนซีลคอตรงนี้
อ๋อเปลี่ยนแค่ซีล
ถอด ครับถอดปั๊มไป
อืม
เนี่ยปัญหาให้เกียร์ถอดไอ้นี่แล้วนี่โอ้เบื่อที่เป็นเลย
ถอดสายนี่นะ เจอสายยาวด้วยดิเนาะ
ยาวไปนู่นเลย
กี่เม็ดนี่สามเม็ด กว่าเลย
สามเมตรสี่สิบ
สามเม็ดสี่สิบป้าติด
ประจำโอ้เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เลย เหนื่อยเลยอย่างงี้
<laughs>
เหนื่อยเดียวก่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนวะ ซื้อต่อได้ไหมเดี๋ยวก่อนเนี่ย
ตอนนั้นเหลือใบสุดท้ายแล้ว
ไหน
กี้ไปเดินเหยียบตอนคืนแตกไปอีกโอ้ยยอมเลย
นี่นะ <laughs>
ได้เดินเหยียบโอ้
โอ้ยยอมเลยผมอยากจะร้องไห้ชิบเป่งเลย
เดินเตะเฉย
ก็เหลือใบ
เดินเตะเฉยๆบ่
ใบสุดท้ายแล้วกำลังใส่แล้ว
อืม
ผมจะเอามาตัดไอ้เนี่ยทำไอ้ร่องไอ้นี่แหละ
อ่า
กี้ไปเดินเตะได้เดินเหยียบไงไม่รู้แตกเลยใบใหม่ไม่ได้
<laughs>
วางวางไว้ถูกที่เนาะ
ใช่เลย โอ้ยอมเลยมาโทษคนวางไว้
โอ
อยู่กับหิน้เจียแล้วนะดีมันไม่เดินเดินเหยียบหินเจียแตกหมด
อืม นะเดินเตะเลยเนาะ
เดินเตะแล้ว
ยอม
แล้วก็ หยุดงานเลยใช่ไหม
อืม
หมดหมดใบตัดแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวผม เอา คัตเตอร์มาตัดนี่ก่อน
ไปซื้อวันนี้เลยป่ะ
ครับ น่าจะยังไงน่าจะต่อบ่
อ๋อถ้าซื้อตัวต่อมาต่อก็ได้ดีเนาะ
เลือกการก่อน
ดูอาการก่อน
โอ้ เซ็งเลย
เดี๋ยว
งั้นพี่มาไม่ทันเนาะเมื่อกี้ได้ออกไปแล้ว
เนาะ เดี๋ยวเจ๊เขียวจะได้เป็นช่างสีแล้วนี่
ไม่ได้ถ่ายคลิปได้ไม่ถึงห้าวิ
<laughs> ห้าวิเองบ่
ก็จะได้ห้าวิเองปิดคลิปแล้ว
โอ้ หยับเลย
รอบแรก รอบแรกน้ำมันน้ำมันขาดสาย
รอบแรกน้ำมันขาดสาย
นั่นแหละ
อ๋อแล้วมันดับ
ครับพอติดได้คราวนี้น้ำมันพุ่งเลย
น้ำมันพุ่งเลย
ไม่ขาดแล้วพุ่งเลย
แรงเนาะ
นี่ต้องดูให้ดีเนาะ
ครับ
ก่อนสตาร์ทต้องดูให้ดีนะ
แต่เมื่อคืนก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
หวนสวยหรือเปล่า
เพราะว่าสายมันอ่อนเนาะ
ครับ
น้ำมันมันวิ่งมันก็ มันไม่เหมือนสายแข็งเนี่ยเนาะ
มัน มันมันถีบไอ้สายนี่ขึ้นไป โดน ไอ้สายดำนี่นะ เหมือนมันถีบเอาเหมือนมันถีบเอาไอ้สายขาวไปโดน
อืม อ๋อนี่จะเอารถออกใช่ไหม
ครับจะเอาออกทำความสะอาด
โอ้ โอ้ถ้าเอาออกได้ทุบมันนั่นพอดีเลยนะ
ครับ
ไม่ช่วยทำอะไร
อะไร
ไม่ยอมเช็คก่อนเนาะ
ไปเอาบล็อกบล็อกตัวน้อยมา
บอกในกล่องสีเทา
เออน่ะ
โอ้แล้วมาถึงพวกมันจะบ่นให้ฟังเลย
ปวดเลยปวดคอด้วยแต่ตอนเช้าแต่เช้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยนอนเลย
<laughs> เนี่ย
นอน ผมไม่อยากจะนินทา
<laughs>
นะเลยผมมองตลอดนะไม่ใช่ผมไม่มองนะ
เจ้
มองตลอดเลย
เนี่
ในใจนี่ผมด่าจนไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว
ย <laughs>
เฮ้ยทำไมบล็อกมันหายไปไหนวะ
นาน
ก็นอนกับลูกเนาะ
เราก็ลูกอะไรตื่นมาก็กว่าจะได้นั่นยายเอาไปดูก็เออดูโทรศัพท์ก่อนแตงโมก่อน
แตงโมเออ
ครับ แตงโมก่อนว่าให้ส่งไปอยู่ด้วยกันเลย
นะ แตงโม
ดูแตงโมปุ๊บก็บอกแตงโมกิน
เขาก็ต้องดูนะว่า
<laughs>
ไปมาก็
เป็น อยากรู้ว่าเป็นอะไรตายหนู
ไง
ต้องได้ขึ้นอารมณ์ก่อนแล้วค่อยมาช่วย
อืม ไม่เป็นไรหรอกงานจะเดินตอนกลางคืนครับ <laughs> ส่วนส่วนมากงานเดินตอนกลางคืนนะ
ก็ ดูข่าวเนาะเดี๋ยวตกข่าว
ตอนนี้ผมตกมาเลขเข้าไปแล้วสายลิ้น
เออสายริมนั่นเดียว
เอ้า
ไม่ว่าไม่รู้มัน จะหาศูนย์กลางก่อนหรือยังไงเนี่ยอู้อยากไป
เนาะ เหลือตรงนี้เลยนี่ อย่างเดียวเองเนาะ
ตรงนี้ไม่ยากเลยตรงหาสายพานมาจากโน่นนี่แหละยาก
ชุด อืม มันกลับกันบ่
ถ้าเกิดใส่ทางนู้นมันก็หมุนกลับกัน เจอเอาถังสีแดงมารองน้ำมันดิ
ได้ไหมไอ้นี่
เออหน่อย
อ้าว
เปิดฝาด้วย
เปิดตั้งนานแล้ว
พอได้รองปะ ได้อยู่นี่
ไปดูตรงไหนข้างล่าง
ได้ทีนี้เลย
ดึงมาข้างล่าง
ดูตัว
ได้อยู่หนึ่งลิตร
พี่กลับบ้านแล้วนะ
ครับ
เสร็จแล้ว
เออกลับก่อน
ไปซีคอต่อ
ฮะนั่นกลับไปเลย
<laughs>
ไปสี่คอ
อืม
งานบวช
งานบวช
เดี๋ยวพี่สีเขาต้องระวังว่าสุรินทร์โควิดเยอะ
นะโอ้งั้นไม่ไปดอกฝากเข้าไปดีกว่า
พูดจริงพี่
เฮ้ยยังไงดอกนี่ผมพี่ก็
จริงก็เนี่ย เนี่ยเขา
พูดจริงเลย
ไม่
เขามาจากสุรินทร์เขาไม่ให้เข้า
เอา
ฮี
ไม่ยอมตรวจเขาไม่ให้เข้า
ว่าแต่ซีคออะไรเนี่ย งานศพเมื่อกี้นี่ก็คนมาก็ติดโควิดกัน
นั่นแหละ
ก็นั่นแหละมาจากสุรินทร์
แต่แต่เขาเขายังเขายังไม่ได้เข้าจากไม่ยังไม่ได้เข้างานนะ
อส
ไม่เข้างานได้ไม่ให้เข้า
อสมไม่ให้เข้า
นะ
แล้วด่าอสมอีก
ด่าอสมด่าอะไรโวยวาย
นะ ไม่อันนี้มาจากอันนี้เขาว่ามาจากกรุงเทพ
บอกว่าจะมาแค่จะมาไหว้ยายไม่ให้ไหว้
มัน
แต่ยังไม่ได้เข้าไปตรวจก่อนถึงเจอ
หลายคน
นะ
หลายคน
เออ
โอ้
ไปพากันตรวจบอกว่าไม่ให้
ไม่รู้หรอก
ไอ้ลูกหลานกักกักตัวตรงนี้ก็มี
เข้าไปแค่ยายตายแค่นี้นะไม่ให้เข้า
เนาะ
ขับข้างๆบ้านก็มี
เออ เออเห็นเพื่อนบอกอยู่เมื่อกี้คนกักตัวอยู่ก็มีนะ
ครับ
เออ
นั่นแหละ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เป็นเพราะพี่นี่แหละ
พอลูกลูกตรวจเจอพ่อก็ยังมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ติด
อืม
พ่อตัวดีเลย
นะ
พ่อเขาจะไม่ยอมตรวจ
นี่แผลมันพี่แค่นี้แหละ
อ๋อ ไหน นิดเดียวเนี่ย
นี่
โอ้นิดเดียวเองเนาะ
แค่นี้เลย
แต่ถ้าสายดำเนี่ยโอ้กว่าจะรั่วเนาะ
ครับ
ไม่งั้นก็สยันต้องเอาอะไรมากัดกระป๋องอ่ะโอ้กัดพวกโอ้กัด
เดี๋ยว
ตัดไอ้โพลาริสเนาะ
ผม
มาครอบไว้
ผมตัดนี่เลยตัดขาดปุ๊บแล้วเอาแป๊บมาใส่เลยแล้วก็รัด
อืม
รัดรัด หมดโมโหหัวจะไล่มันไปซื้อแล้ว
บอกทำไมไม่ไล่เอ้ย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 
ไม่ไปซื้อเลยอ่ะ
ไล่ก็ไม่ไป
เอาไม่ไม่มีไม่มีตัวต่อขายบอก
ไล่ก็ไม่ไป
ตัวต่อไม่มี เดี๋ยวเราต้องต่อเอง
อืมหาแป๊บ
ต้องรีไซเคิล มันจะไล่ไปซื้อแล้วตามโมโห
อืม
ไม่ยอมดูเจ้าของเองเขาเดินรัดแล้วเตอะ ถ้าไม่ได้รัดเพราะว่าหน่อยนี่รัดแล้วนะ
นี่ครับ
รัดอีกที่หนึ่งแค่นั้นเอง
กดมันมันผิดที่ใช่ไหม
หน่อยขังเมียไว้ในรถนะ
บอก
ค้างเลยครับ
บอกตรงนี้ตรงนี้ก็รัดตรงนี้ไง
ถ้าแบบแกไม่ยอมมาหันหน้าไปทางนู้นแล้วอยู่ที่ร่มเลย
<laughs>
ไม่พี่แกโดน
ไม่ได้ให้จอดตรงนั้นร่มๆนะไม่จอดนะสมรถจอดตากแดด
ไม่แกด่าแล้วนี่ผมดูไปเลย
อ๋อ โอ้ สายเลียครับสายเลีย ติดซุ้มแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาต่อสายก่อนครับ
ครับ ประมาณสัก สิบนาที
สิบนาที แล้วก็
ยี่สิบนาทีก็ได้ได้ลอง
อืมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ